ก็เพราะเธอเข้ามาทำให้อะไรอะไรอะไรมันช่างดีกว่า และเพราะเธอฉันไม่ต้องการอะไรอะไรอะไรไปมากกว่า ค่ะเพลงตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุขใช่ไหมคะก็จะพูดถึง
ค่ะ
การเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วก็ได้พบกับความสุขแล้วก็ appreciate ความสุขสิ่งนั้นคือมันพูดถึงวีว่าหลายๆคนเป็นเหมือนกันคือเหมือนเวลาเราเจอความสุขแล้วมันเป็นความรู้สึกที่แบบ เรารู้ว่าความสุขมันอยู่ไม่แบบอยู่ไม่นานหรอกแต่ว่าแบบอยู่นานๆแบบขออย่างน้อยครั้งนี้อยู่นานๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววีก็เลยเอาเรื่องราวนี้มาแต่งเป็นเพลงค่ะ จริงใจเน้นความจริงใจไม่ไม่เยอะไม่ไม่ไม่น้อยไม่เยอะเลยค่ะก็แค่แบบ เหมือนเป็นเพลงที่จริงใจแล้วก็สำหรับวีรู้สึกว่ามันลงตัวมากๆมูดก็จะแบบมีความลอยๆเป็นป๊อปแต่ว่าก็ยังมีจังหวะให้โยกได้แต่มันจะเป็น sense ของความเบาสบายค่ะ พอใจมากค่ะวีรู้สึกวีภูมิใจในผลงานชิ้นนี้ของตัวเองมากเพราะว่า ไม่รู้ว่าคือวี enjoy เพลงนี้มากจนกระทั่งวีรู้สึกว่าหรือจริงๆวีไม่ควรปล่อยนะตอนแรกอะก็เหมือนมันเราชอบจนแบบเรากลัวว่าถ้าเราปล่อยไปแล้วแล้วคนแบบ ไม่ชอบขึ้นมาแล้วยังไงแล้วเราจะชอบเพลงนี้น้อยลงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราจะรู้สึกไม่ดีหรือเปล่ามันจะเหมือนแบบพ่วง พ่วงความรู้สึกไม่ดีไปกับเพลงนี้หรือเปล่าเพราะเราชอบที่มันเป็นมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเป็นความกลัวนิดๆว่าแบบ เอ๊ะถ้าเกิดเขาไม่ชอบขึ้นมาเราไม่อยากมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับเพลงนี้เลยเพราะมันเป็นหนึ่งในเพลงโปรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าง feedback จากแฟนๆเขาว่ายังไงบ้างไหมคะเพลงนี้
เท่าที่เห็นคือ positive หมดเลยแล้วเราก็เราก็เราก็ดีใจอะค่ะใช่ก็แบบความกลัวนั้นได้หายไปแล้วค่ะ กรี๊ดค่ะกรี๊ดมีใครไม่กรี๊ดบ้างตอนนี้ก็คือเหมือนแบบสี่ได้ขึ้นมาประมาณสี่สาวแล้วแล้วไม่รู้สึกแบบพวกเรามันช่างเท่สุดๆไปเลยพวกเราได้ไปยืนอยู่กลางนิวยอร์กบิลบอร์ดอย่างนั้น
อืม
ทั้งโบกี้ทั้งวีทั้งอิงทั้งส้มมารีอย่างเงี้ยไปด้วยกันค่ะคนละเดือนไปเลย
อืม ค่ะ
ใช่ก็รู้สึกภูมิใจค่ะแล้วก็รู้สึก
อืม
อยากจะปริ้นเอามาใส่กรอบแล้วแปะไว้ที่บ้านแล้วก็อวดคนทุกคนจริงๆอยากจะปริ้นใส่โปสเตอร์เป็นใหญ่ๆหรือเป็นไวนิลใหญ่ๆแล้วแขวนไว้หน้าบ้านให้ทุกคนรู้ขับผ่านบ้านให้รู้ว่าแบบ เนี่ยค่ะวีไปขึ้นบิลบอร์ดมาแล้ว
อืมอันนั้นคือจากเพลงกักตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันจริงๆมันคือ
รูปที่
Spotify เป็นเป็นเป็นเอ่อโครงการของ Spotify เป็นแคมเปญชื่อว่าแคมเปญ Ego ค่ะเป็น playlist ของ Spotify แล้วก็เป็นการผลักดันศิลปินหญิงค่ะ ทั่วโลกเลย
อืม เราคิดไหมคะว่าแบบครั้งหนึ่งของเราเนี่ยจะได้ขึ้นบิลบอร์ดที่แบบนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยคิดมาก่อนเลยค่ะแค่แบบไม่เคยคิดนะคะจนกระทั่งเห็นตอนแรกที่เขาบอกว่าจะได้ขึ้นก็ไม่ได้ get ว่าตัวเองจะได้ขึ้นจนกระทั่งเห็นภาพแล้วก็ยังไม่เชื่อว่าตัวเองได้ขึ้นแบบ ตัดต่อปะวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเห็นเป็นวิดีโอถึงแบบโอ้ของจริงของจริง ค่ะดีใจค่ะ
อืม
อันนี้เรียกงานค่ะนี่ไม่เรียกความรักค่ะนี่การโปรโมทเพลงค่ะ
แต่เขาก็ชงเราสุดนะว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดอะไรอย่างนี้
แล้วปากหวานค่ะก็ นั่นแหละค่ะอยู่เป็นค่ะเรียกว่าอยู่เป็น
จริงๆเราไปบังคับเขาหรือเปล่าว่าแบบเอ้ยเธอต้องพูดนะอะไรอย่างนี้
ไม่นะคะเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่าไม่ได้บังคับค่ะ เรียกว่าเรียกว่าเขาอยู่เป็นค่ะ
<laughs> เออเขาอยู่เป็นจริงๆเขาแบบเป็นคนชมเราหรือว่าปากหวานกับเราอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะ
ก็ต่างคนต่างชมกันเรื่อยๆค่ะวิว่าแบบมันก็ เหมือนเราเห็นข้อดีของกันและกันเห็นข้อเสียของกันและกันแล้วเราก็รับได้แค่นั้นแหละค่ะอืม แล้ว appreciate อะไรแล้วก็
อย่างพอ
อืม
อย่างพอ YouTube ปล่อยไปเราได้เห็น feedback จากแฟนคลับไหมคะที่เขามาชื่นชมความหวานของคู่เราอะไรอย่างนี้
เห็นค่ะเห็นจริงๆก็ได้อ่านคอมเมนต์อยู่ค่ะ
เขินเลยไหมคะวี
เขินเวลามีคนถามมากกว่าเวลาคนแบบคอมเมนต์ก็ไม่ได้เขินอะไรแล้วพอมีคนเนี่ยพอพี่ๆมาถามเงี้ยก็เขินนิดนึง
君の虜になってしまえばきっと。
อย่างคู่เราถือว่าช่วงโควิดเนี่ยมาทำให้เราห่างกันไหมคะหรือว่าหวานเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
วีไม่ได้เรียกว่าหวานเหมือนเดิมวีว่าปกติของพวกวี ค่ะก็เหมือนแบบวีว่า มันก็ทำให้เราทั้งคู่มีเวลาแล้วก็ได้เจอกันบ่อยขึ้น มากกว่าตอนที่ไม่มีโควิดด้วยเพราะอย่างตอนที่ไม่มีโควิดมันก็เราก็ทำงานทั้งคู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้ามัน make time ให้กันเนี่ยมันก็ได้เจอกันอยู่แล้วแล้วก็ ก็ก็โอเคก็ดูปกติอยู่ค่ะอืม ใช่
อย่างหลังจากนี้จะมีงานร่วมกันให้แฟนๆได้เห็นอีกไหมคะ
ก็หลังที่หลังจากที่ไปแจม vlog ของก้าวก็เดี๋ยวก้าวจะมาแจม vlog ของวีก็เป็นข้อตกลงในการโปรโมทเพลงว่าอ่ะโปรโมทเฮียอุ้มให้ก้าวต้องมาโปรโมทตั้งแต่มีเธอให้วีนะอย่างงี้ก็เดี๋ยวเราติดตามกันใน YouTube ของวีได้ค่ะเดี๋ยวจะมี vlog ให้ได้ดูกัน